พร้อมแล้วขอเสียงดังๆต้อนรับระเบียบวาทศิลป์หน่อย เอาละครับช่วงเวลาวินาทีที่แฟนๆรอคอยนะครับเดินทางมาถึงแล้วที่ระเบียบวาทศิลป์จะมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนๆในสำหรับค่ำคืนนี้ภายใต้การสนับสนุนหลักของผลิตภัณฑ์ซีซีครีมจากระเบียบลิงไบรท์เสกผิวใสในพริบตาพร้อมกับเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งขวดละสิบบาท เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมกับสบู่อิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถที่อยู่คู่พี่น้องเกษตรกรไทยมายาวนานพร้อมกับผลิตภัณฑ์กลูต้าเน็กจากด็อกเตอร์กังนำผิวขาวกระจ่างใสนวลเนียนแบบธรรมชาติขอจูงมืออันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนได้ณโอกาสบัดนี้เชิญครับ
พระเจ้า ชะ คงคาคง ชะ ผู้ยืนยง อ่านว่าเซน หาย ธานี อุดมเด่นดังเมนสวงแสนอุดม เฮ พรังพรหมชาพัน นารายชามิเสื่อมคลายไม้ ศรัทธา ให้ ท้องทุ่งเออแลไร นา ผลผลิต นาชิดเชย วารีชาอันว่าน้ำชาทุกเขตคามจึงอาศัย ให้ ฝูงข้า สำนึกใน องค์เทพไทย พระเม คงคา พระมาตาชามหาวารีชาเป็นมิ่งสี ประชาเท ให้ ถวายเจ้าเออเนาดวงแด บูชาเท พระเม เอ่ยเฮ
ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ขอน้อมชีวินกราบสายนาทีแม่คงคา ขอน้อมชีวินกราบสายนาที แม่ คงคา กราบองค์ พระแม่คงคาหล่อเลี้ยงประชา อาณาพื้นแผ่น แม่ทรง ปกคุมคุ้ม แดนธาราทั่วแคว้นมิมี เอือดหาย ดังสาย วารีเอื้อยไหล บรรดาลูกได้ให้มีใช้อยู่กิน ลูกหลานระเบียบวาทศิลป์ ขอน้อมชีวินกราบสายนาทีแม่ คงคา ชโลมลางโสดสงกายา ให้พ้นโรคาพยันตราสลายลง พระเมตตา แม่คำฟ้าสูงส่ง พื้นดินดำรง อุดมทั่วพื้นธรณี เทวีแห่งสายนาทีเอื้อยไหล ประนดน้อมไหว้ กราบองค์แม่ คงคา ที่ลวงลำกำกายกายาขอแม่คงคา อย่าถือโทษโปรดเอียง เดือนสิบสองคืนเพ็ญพระจันทร์ลอยเด่นปูนภาสี สายนาทีเอื้อยไหลแสงเทียนใสสวัยทั่วธานีชาวประชาเปรมปรีเอกทงไว้ลงลอยวารีทุกที่จัดไว้ขึ้นไหว หลากหลายยิ่งชายนำมาขอขมามหานาที แผ่นดินนี้เรื่องรองแม่น้ำลำคลองทั่วชลาสิน ทรงฉลมแผ่นดินรวยลินไหลทั่วถิ่นธานิน น้ำพระทัยเมตตาพระแม่คงคามหานาทีดาดีถนอมแม่แก้วเพิดแผ้วข้าขอขมาขอบูชาด้วยแสงประทีปขอขมา มหาวา รี มวลพระศก นิกรทั่วลา มาพร้อมบูชา มหา นาที บรรจงกระทงทูลเก สี ระลึกความดีกราบสายนาทีแม่ คงคา เทวีแห่งสายนาทีเอื้อยไหล ประนดน้อมไหว กราบองค์แม่ คงคา ที่ลวงลำกำกายกายาขอแม่ คงคาอย่าถือโทษโกรธเคือง พระแม่คงคา อย่าถือโทษโกรธเคือง
แม่คงคาคือสายน้ำแห่งชีวิต หลอมดวงจิตชีวิตคนบนโลกหนา เฝ้าขอพรบอนแม่มีเมตตา ให้ชีพข้าอุดมเลิศประเสริฐดี ตามสายน้ำมีชีวิตดังละคร อยากทุกข์ร้อนบอนไหว้แม่คงคานี้ชำระบาปอาบสงลงวาลี เปลี่ยนวิถีตามความเชื่อไม่จืดจาง เสียงสวดมนต์ก้องกังวานตามสายน้ำขับลำนำขอพรตอนรุ่งสาง หลั่งไหลมาบูชาแม่ทุกทิศทาง ไม่มีว่างตามริมท่าแห่งสายนาที